เป็นคลองเข้ามาขึ้นชื่อมากนะครับ เขาเคยจะขุดหลายครั้งแล้วนะจะขุดได้ไปต่อกับชุมพรนะคราวนี้ก็ เราทางเรือจะไปคอไอจะไปอันดามันอ่าวไทยเราก็ขับ จากระนองแล้วก็ขับเรือไปสมุยได้คราวนี้นะครับ แต่ว่านั่นแหละนะครับยังไม่ได้ขุดสักทีไม่รู้ได้เลิกตอนไหนจะขุดหรือไม่ขุดแล้วนะครับ มันมีสองแนวคิดนะ ก็คือว่าขุดแล้วมันดีกับขุดแล้วมันไม่ดีนะครับ ขุดแล้ว ประเทศเราจะแบ่งเป็นสองสองเป็นตอนนะครับก็คือว่ามันมีคลองผ่ากลางก็คือมันแยกกันนะครับพูดง่ายคือมันแยกกัน ถ้าขุดนี่มันต้องแยกกัน แต่ถ้าถ้าขุด เศรษฐกิจมันน่าจะดีขึ้นนะ เพราะว่าเรือมันต้องผ่านทางนี้นะ แต่ว่าถ้าไม่ขุดมันก็ประเทศเราก็ไม่ต้องแยกกันนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่นะผมว่าไม่รู้แนวคิดยังไง ตอนนี้ เราก็มาถึงคอคอดกระแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านะครับที่เป็นไฟแยก ที่เป็นไฟสองทางเยอะๆนะครับ แต่ว่าไฟมันไม่ติดนะครับมันเพราะมันเป็นกลางวันอยู่นะ ก็เราจะเห็นเป็นเสาเสาเสานะครับแต่ว่าถ้ากลางคืนน่าจะมองเห็นชัดนะ ตรงนี้มีที่พักกลางคืนด้วยนะ ก็ ผมก็ไม่เคยมาตอนมืดๆนะแถวนี้นะผมไม่ค่อยชอบขับรถกลางคืนนะครับ รถผมไม่มีไฟ เขาเรียกว่าไฟเสริมด้วยนะครับสปอตไลท์เสริมผมไม่มีนะ ผมก็เลยเน้นขับกลางวันนะผมยอมร้อน ไม่ขับกลางคืนนะ ผมไม่รู้ว่าทางนี้มันจะไป รู้สึกว่ามันจะเข้าได้อยู่นะไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเข้าไปทางอื่นบ้างนะ เข้าไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปวนๆดูนะเห็นรถยนต์เข้าไปเมื่อกี้นะ เอาไม่ใช่เข้าไม่ได้เขาวัดอันนี้ ปิดครับผม รู้สึกเหมือนมันจะเข้าได้นะทางนี้ทางใดทางหนึ่งแหละนะครับแต่ว่า ถ้าให้ชัวร์ก็ต้องไปเข้าข้างหน้านะมันจะเป็นที่ป้ายนะเขาจะเขียนป้ายเอาไว้ ผมก็ เดี๋ยวไปหาป้ายก่อนนะผมเคยมาทริปแรกเลยรู้สึกว่านะผมทำรถใหม่ผมละซื้อรถคันนี้มาใหม่ๆนะผมทริปแรกเลยผมเข้ามาคอคอดกระนะ นี่เลยครับคอคอดกระนะครับ อ่าก็ เดี๋ยวเราจะไปที่ป้ายกันก่อนนะ เราจะลงไปที่ป้ายตอนนี้เป็นถนนสี่เลนนะ ก็สี่เมื่อก่อนเป็นสองเลนนะตอนผมมาตอนผมออกรถใหม่ๆนะมันเป็นแค่ถนนสองเลนนะผมก็ขับมา แล้วก็มาจอดที่ป้ายนะถ่ายรูปตอนนั้น ผมก็ มาจอดนะตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ เหมือนด่านตำรวจอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อให้แบบ เป็น เหมือน ตำรวจชายแดนอะไรสักอย่างเนี่ยตรงนี้มันเป็นชายแดนแล้วนะมันเป็นชายแดนพม่าเลยนะ ตรงนี้เราก็จะ ถ่ายรูปกับป้ายเหรอป้ายตรงนี้นะร้อนมากเลย อ่าไม่จอดดีกว่านะร้อนมากตรงนี้นี่เห็นไหมครับมันจะเป็น อ่า ฝั่งโน้นจะเป็นพม่าแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะวนไปดูนะ เดี๋ยวจะวนกลับไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปอ่านตรงนี้ให้ดูก่อน ก็ คอคอดกระนะ เอาไหนๆก็มาแล้วเอา ถ่ายรูปสักหน่อยนะครับ ก็คอคอดกระตรงนี้มันจะเป็นที่ที่คือเหมือนกับว่ามันเล็กที่สุดของ เขาเรียกว่าประเทศไทยนะผมก็ไม่รู้ว่าเคยได้ยินเรื่องของ แคบที่สุดของแหลมมาลายูอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า มันจะอยู่แคบที่สุดก็คือว่ามันจะเป็นคลองเข้ามา แคบมากนะครับแทรกระหว่างแผ่นดินไทยกับแผ่นดินพม่านะ ก็ แล้วก็ สามารถข้ามไปทะลุชุมพรได้นะครับ ผมก็ถ่ายรูปไปสักหน่อยนะ โอเคครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นช่องที่แคบมากอะนะครับสามารถขุดขยายให้มันเป็นคลองสามารถตัดข้ามไปได้นะเขาก็ทำป้ายให้เราดูนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะไม่ใส่ถุงมือแล้วกันตรงนี้โอ้โหอากาศร้อนมากเลยนะ เรามองในชิวเราอาจจะมองไม่เห็นนะแต่พอนั่งรถเรารู้สึกเลยครับเบาะมันร้อนมากครับ ตรงนี้เมื่อก่อนน่าจะมีเขาขายของนะแต่ว่าตอนนี้ ไม่น่าจะขายหมดแล้วนะไม่ไม่คือเขาจะไม่ขายแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาลงไปด้านล่างนะตรงนี้คือป้ายนะครับ ฝั่งโน้นด้านล่างเลยคลองไปก็คือพม่าแล้วนะครับสหภาพพม่านะครับ ก็ แล้วก็ลงไปนะก่อนที่จะ ไป อะไรล่ะไปซื้อซาลาเปาทับหลีนะครับเออเดี๋ยว ทับหลีจะเลยนี้ไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปทางนี้นะพลิกดีๆตรงนี้นะถ้ารถใหญ่นี่ล้มแน่นอนเมื่อกี้ มันหักศอกลงไปนะ อ่าโอเคมีห้องน้ำด้วยนะครับตรงนี้นะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวกับครูแอนนะครับตอนนี้วันนี้ผมมาอยู่ที่ คอคอดกระนะครับก็คือว่าพื้นที่ที่แคบที่สุดของประเทศไทยนะระหว่างทะเลอันดามันกับทะเลอ่าวไทยนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเป็น เหมือนเป็นคลองเข้าไปนะครับ แบ่งแยกระหว่างแผ่นดินประเทศไทยกับแผ่นดินประเทศพม่านะครับ ฝั่งโน้นนะครับเขาเขียนป้ายตรงนี้นะส่วนที่แคบที่สุดในแหลมมาลายูนะครับห้าสิบกมนะครับระหว่าง ชายแดนไทยกับ ไทยแดนชายแดนไทยนะครับ กับฝั่งของ พม่าฝั่งตะวันตกนะครับโอ้โหผมน่าเกลียดมากเลยจอดรถเมื่อกี้รถคันโน้นมา เขาก็อ้อมให้นะขอบคุณมากครับขอโทษทีด้วยครับ ก็ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของ ชายแดนไทยกับพม่านะครับฝั่งตะวันตกนะก็คือระนองเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตะวันตกนะครับของประเทศไทยนะ คราวนี้มันจะเป็นคลองเข้าไปนะครับขึ้นจากทาง ซ้ายนะครับทางซ้ายฝั่งโน้นก็คือประภาคารฝั่งโน้นมันขึ้นมานะครับซ้ายขึ้นไปขวาเข้าไปข้างในโน่นก็ไปออกชุมพรไปโน่นนะครับเขาบอกว่า ส่วนที่แคบที่สุดก็คือห้าสิบกิโลเมตรก็คือห้าสิบกิโลจาก อ่าฝั่งตะวันตกทะเลอันดามันไปสู่ทะเลอ่าวไทยนะครับของจังหวัดชุมพรนะครับ อันนี้เราก็มาเที่ยวชมกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาขับ เลียบ ฝั่งนี้ไปนะ เดี๋ยวเราจะขับเลียบฝั่งนี้กันไปนะครับ ก็ ฝั่งที่เราขับอยู่คือแผ่นดินประเทศไทยนะครับ ส่วนฝั่งโน้นที่เลย คลองนี้ไปก็คือ ประเทศพม่านะครับที่เป็นต้นจากนะตรงนี้คือส่วนที่แคบที่สุดนะครับ แคบมากนะตรงนี้กับพม่านี่ผมว่าว่ายน้ำข้ามได้นะแต่ว่าผมคงไม่กล้าว่ายหรอกมันน้ำมันเชี่ยวผมกลัว แต่ว่าแบบใกล้มากอะยิงหนังตะติ๊กข้ามไปยังได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ผมเคยมานะแถวนี้ก็เคยมานั่งเล่นนะ เป็นอะไรสักอย่างนะครับตรงนี้นะ เหมือนกับว่าเป็นสำนักงานอะไรเป็นเหมือนอาคารก่อสร้างเกี่ยวกับ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมเคยมานั่งเล่นนะตรงนี้ ก็เราไม่น่าจะจอดนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ ก็ลองวนไปทางนี้ดูนะเมื่อกี้เมื่อ เดี๋ยวเราวนไปทางนี้ดูนะครับเพราะว่า เมื่อกี้ผมมาเข้ามาผมเข้ามาไม่ถูกนะจะลองออกไปทางนี้ดูว่ามันออกไปทางไหนนะ มันก็จะไปขึ้นถนนใหญ่นั่นแหละนะครับแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงไหนนะ เราก็ลอง ขี่มั่วๆไปดูนะ อ่าก็ มันน่าจะไปออกแถวๆวัดนั่นแหละเมื่อกี้นะครับตรงนี้นะ แต่ว่าผมก็ไม่เคยมานะทางนี้ก็เข้ามาตรงนั้นผมออกทางเดิมไงเมื่อก่อน ก็น่าจะออกได้อยู่นะตรงนี้ก็มีรถ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวิ่งไปทางนี้ดูนะอ่าเจอทางออกแล้วนะ แต่ว่าออกออกทางวัดนั่นแหละครับถูกแล้วครับ ว่าผมจะไปทางนี้ดูนะว่ามันไปสุดเขตแค่ไหนนะ โอ้มีโบอะไรด้วยนี่ เดี๋ยวต้องไม่มีคนอยู่หรือเปล่าถ้ามีคนจะได้ถามเขาอ๋อตรงนี้คือสุดทางนะครับ สุดทางนะตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็คือ อ๋อทางลงเรือนะเอาเรือลงได้ตรงนี้นะครับ ฝั่งโน้นเป็น ประเทศพม่านะครับฝั่งโน้นนะเป็นพม่าตรงนี้ เป็นชายแดนระหว่างไทยกับพม่านะครับ ก็มีเรือชาวบ้านมาจอดนะตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะ กลับไปนะ ไปหาของกินก่อนนะครับ ก็มาออกวัดจริงๆด้วยนะ แล้วก็จะออกวัดแล้วก็ขี่ขึ้นไปทาง ชุมพรต่อนะครับ แบตแบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะ น่าจะไม่ถึงไม่ทันถึง ซาลาเปาทับหลีนะ เดี๋ยวผมจะวิ่งทางนี้ดีกว่าผมว่าน่าจะออกได้เหมือนกันนะ โอ้ทางนี้ผ่านไม่รู้เลยครับเอาทางนี้ก็ได้ฝั่งโน้นก็จุดหญ้าอยู่เมื่อกี้ อันนี้ไม่รู้จักไม่รู้เป็นวัดอะไรเหมือนกันนะ ก็ ลองขับไปดูว่ามันออกได้หรือเปล่านะ น่าจะออกได้อยู่นะทางนี้ เห็นมีถนนนะเราก็ ลองขี่ไปเมื่อกี้น่าจะเส้นที่ออก อ่าโอเคไปออกถนนจริงๆด้วยครับถนนที่ผมเข้ามานะ วัดตรงนี้นะเดี๋ยวไปอ่านชื่อกัน วัดอะไรไม่รู้ จำไม่ได้เคยผ่านแล้วนะแต่ว่าจำไม่ได้ ไม่รู้จักนะ ไหนป้ายชื่อวัดอยู่ตรงไหนนี่ วัดมัชอะไรเขตโอ้โหผมอ่านไม่ออกครับ ไม่รู้วัดอะไร อ่าโอเค ไปกันต่อนะครับแบตก็ยังไม่หมดนะแบตกล้องยังไม่หมด นี่เราก็มุ่งตรงไปที่ ร้านซาลาเปาทับหลีกันนะครับโอ้อากาศร้อนมากนะ อ่าเราก็ผ่านคอคอดกลับเมื่อกี้ไปนะตรงนี้ก็คือว่า ถ้าไม่ดูดีๆคือเราก็ไม่เห็นนะเพราะว่าถนนมันมันลงไปก่อนไง แต่มันมีทางลงสองทางนะทางนี้ก็ลงได้นะ แต่มันลงยากนะเมื่อก่อนเป็นถนนสองเลนก็ทำลงสองทาง แต่ถ้าเรามาจากชุมพรเราต้องเข้ายูเทิร์นนะครับถึงจะกลับมาลงได้นะ โอ้อากาศร้อนมากครับตอนนี้ ตรงนี้เหมือนจะเป็นอะไรไม่รู้นะ เหมือนที่พักหรือเปล่าไม่รู้เหมือนโรงแรมครับคล้ายๆนะ ก็ ตรงนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป ทับหลีนะครับทับหลี สินค้าขึ้นชื่อก็คือซาลาเปานะครับเดี๋ยวจะเป็นร้านซาลาเปาเยอะมากเลยนะ แบตน่าจะหมดก่อนนะก่อนจะถึงซาลาเปานะ ก็ ใครวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะซื้อกินได้นะครับซาลาเปาทับหลีนะผมก็ซื้อประจำเลยนะเวลาผมผ่านมานะ ก็ บางทีผมก็เมื่อก่อนนะผมขับจากระนองมาซื้อแล้ว ก็คือวันว่างๆนะวันหยุดก็ขับรถมาเที่ยวก็ซื้อซาลาเปาทับหลีกินนะครับ ตรงนี้ป้ายไปประจวบสองร้อยยี่สิบสามกิโลนะ จริงๆประจวบระนองมีรถตู้วิ่งนะครับ ผมเคยเห็นนะรถตู้วิ่งไประนองไปไปไปประจวบนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มซาลาเปาทับหลีแล้วนะครับ ก็เยอะมากเลือกเอานะครับจะเอาร้านไหนนะผม ไม่รู้ร้านไหนกินอร่อยนะ แต่ผมซื้ออยู่ร้านโน่นเลยนะครับข้าง สะพานโน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะหาร้านที่มันมีข้าวมันไก่ด้วยนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะแต่ว่านะ ก็ตอนนี้ก็ร้านเยอะมากเลยนะครับ โอ้โหเจอกลุ่มฮาเล่ครับ ผมจะต้องดูก่อนว่า อะไรนี่ข้าวมันจะมีร้านข้าวมันไก่อยู่ตรงไหนไม่รู้ด้วยมันจะมีข้าวอยู่ด้วยนะรู้สึกว่านะ ผมก็หอบท้องมาจากระนองนะว่าจะมากินข้าวตรงนี้นะข้าวไม่รู้อยู่ไหนนะ ตรงนี้เป็นโรงเรียนทับหลีนะทับทับหลีอะไรอะไรไม่รู้สุริยะอะไรไม่รู้อ่านไม่ทัน เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ ร้านข้าวมันไก่อยู่ตรงไหนเอ่ย เขาบอกว่าร้านมันจะเป็นร้านบ้านบ้านที่มีบ้านนะ ผมจะหา โอ้โหแบตเตอรี่ไม่หมดนะครับสุดยอดมากๆเลยอึดดีครับก้อนนี้ ผมจะหาก่อนนะ เฮีย ร้านเยอะมากนะแต่ว่าร้านข้าวมันไก่นี่อยู่ตรงไหนวะ ร้านข้าวมันไก่ร้านข้าวมันไก่ มีหรือเปล่านี่ หรือว่าผมไม่รู้ เขาเขียนร้านอะไรนี่ ผมต้องหาก่อนร้านทับหลีมันมีแต่ซาลาเปานะ ข้าวมันไก่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ